ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่หกเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กดตกไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างดินาโมเคียฟเจอปาฟอสนะครับผมได้ตรงให้ต่อดินาโมเคียฟไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมปาฟอสเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนบอลสดก็พลาดบวกต่อเนื่องสี่วันติดๆไปเหมือนกันนะครับต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับจะมีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสามบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างนีซเจอกับเบนฟิก้านะครับนีซอยู่อันดับที่สี่ของลีกนะครับส่วนเบนฟิก้าอยู่อันดับที่สองของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเบนฟิก้าเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างนี้สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับฟอร์มรวมตัวดีเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและเสมอไปหนึ่งนัดนะครับสิบเก้านัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับในนัดล่าสุดเอาชนะสเปอร์ติ้งลิสบอนมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูดีมากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างนี้จะไม่บอก สี่ สาม สาม นะครับตัวหลักก็จะมีมอร์แกนซองซองโซเดียนดีออฟและก็เชเรมี่โบกานะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าก็ไม่บอก สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับนำทัพมาโดยนิโคลัสโอตาเมนดี้เฟรดิกออเนสและก็มานูเอลจอสซินวานะครับสำหรับเกมคู่นี้เดเปิดมาเป็นราคาเสมอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างเบนฟิก้ามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เบนฟิก้าดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ใส่เบนฟิก้าไปในราคาเสมอนะครับยังมีครั้งนะครับฟันต้องให้ใส่เบนฟิก้าไปในราคาเสมอนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ